อ่ะอ่ะ อามันที่เอาจะบนโลกนี่ถั่วงอกนี่กินบ่ ฮะ
ผู้น่าไปเบิ่งอยู่ผู้ ไป <laughs> อืม อืม เวเว
อืม
ทงแต่อู่กินโลด <laughs> ไปเอาเส้นร่อนนะบี้ลวกมาใส่ให้มันนะไว้
นั่น บ่สิลวกจังไสมันบ่มีอันนั้น
หืม อ้าวฮันเด้หมอนหมอน
ให้เด้อสิร้อน ผัดให้เขาซะ
เอามาใส่บ่เอามาลงไป
อิ่มละ
เด้บักอันนี้มันสิไปอิ่ม
ข้าวนี่ก็กินเส้น
มันกินถั่วงอกอีให้มันกินถั่วงอกมันจะคาคอมันเอาเส้นร่อนนะนะมาลงให้มันนะ
อ่ะกินข้าวมันนี้ลูก อืม
อืมเก่งอะไรโอ้ย
อืม เอาให้กันทำบักเผ็ด
ว้ายกัดมาพี่ค้างอาจารย์เนี่ยลูกเอามาพี่คุยลูกอะเอาพี่คุยนี่พี่คุยกับบีเด้ออันนี้เผาอยู่แล้วเอาคุยกับบีก่อนเออนั่นนั่นเลยอาจารย์บันนี้กัดบันนี้ <laughs> คักคักคัก <coughs> น้องไทก้า
ลูกบ่ บ่ลูก ลูกบ่
กลับสบายดีแล้วค่ะพี่น้องมาพบพอกันนี่แหละสาวจิวคนเก่าคนเดิมพี่น้องค่ะ
อายเอาออกไปให้ กินได้บัดนี้เด้อลูกเด้อ
มากินเฟอพี่น้อง
กินได้บักถั่วดินได้บัดนี้เด้อบ่ได้กินบักถั่วดินดี อายเลยเด้อ
ถ้วยละสามสิบก็แซ่บอยู่ หน้าตา น้องนาเบียตื่นนอนเรียบร้อย
มันอยากบ่ลูก
กินบ่
บ่แม่เอาแม่มาให้
กินบ่ฮาม เด็กแพมเพิร์สตื่นนอนเลย อืม มึงเบิ่งมึง แม่เอาถ้วยมาให้
กินข้าวลูกกินข้าวบ่เอามาจับก่อน โอ้ กันหนาวเลย มากินดีกว่า
น้องนาเบีย
ไม่นอนแต่กินลองแต่ข้างนอกก็ใส่ไปเด้อ
เลยใส่แล้วกระปุงครับ
เอานั่งลง นั่งลง
น้ำซุปกระเจ้าคน
อืม
ปรุงบ่เคยใส่แป้งนัวจะเถื่อแล้ว ใส่แต่น้ำตาล กับน้ำปลา
ตื่นมาตื่นแล้วนะ
ลูกมาจะอู่กินโล เฟอหมูแดงเขาเอิ้น ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเขาเอิ้นคนไทยเนาะ หกสิบบาท หกสิบบาทกินคำเดียว อยู่กรุงเทพนั่น
มันไม่ใช่ มันพี่มันมันเพิ่มมันมันจะคลาย
หกสิบบาทส่วนคำเดียวเบิด
เป็นน้อยนะ
อืม บ่ได้สึกเด้อ
หืมหืม ไม่เอา ไม่เอา อะไรวะอืม
อืม
กินผักน้ำลูก
อืม
เอาผักน้ำ
อืมพี่น้องมึงน้องน้ำเบียร์
อ่ะ
อืมมึงน้องน้ำเบียร์กิน เราซื้อไปแล้วค่าตั้งกล้องมา
สบายดีป่ะลุงนะลูก
วันใหม่ไปใส่วันใหม่ไปใส่
เป็นเพื่อนพวก
ยังเมื่อนั้นยังลงของ ไปดงเอาเมื่อโล
เป็นคนเป็นก่อน
หืม
ของเขาเป็นคนก่อน อะไรทาน
อ่าก็ยังลงมาแล้วลงมา
เราจะจ่ายเอาเหรอลง เนี่ย
คนขาดโหระพาแบบเนี้ย ผักเรา
เอาเขา ใส่เลย
หืม
เอาไม่จำให้
นาเบียร์แน่ มักพริกอื้อหือ
อ้าวใส่นี่บ่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ลองให้บ่ใส่บ่เห็นบ่
พระจัง
ไม่ฮอดแล้วข่อยบ่เห็นแล้วข่อยสิเจ้ามีเบอร์เราไว้อยู่ที่ ไปใช้ดอกเนาะ
ไม่ไงบ่
กลับมา
เออ
เอาเอาลงมัน
ไม่ถ่าย
อย่าอันนั้น โอ้จะเปิดกระบอกมือกัน เสร็จแล้วเอานี่เอาหมอกนางอ
อันนั้นแล้วลูก
อ่ะ
อันนี้แล้ว
อันนี้แล้วซาบี
อันนี้แล้ว
อันนี้แหละ บ่
อยู่ หาเลยละ
ถามถือเพื่อนเลย
เฮ้ย
ก็จะถามหาเฮือนซาบี ถามถือเพื่อนอันนี้เนาะเจ้ากันเลย เจ้าเจ้าบ่
โอ้ยเป็นไร
ห้องดู ห้องดูเจ้าเจ้า เต้นพร้อม เอามือขึ้นพร้อม เจาะเจาะเจาะ
อืม
ใส่เจาะเจาะมาบอก
มาทางใจหิวเขา
มันโหลดเนาะ บึ้ม กินมาเลยเอากินที่เราไม่ปิดได้โทรศัพท์กิน
เฮ็ดกินเองนะอิ่มจนบ่อยาก
เออ
บ่อิ่มจ้ะ
มันว่าแล้วทงมันเพอกับทงหนึ่งกับสามสิบห้าเลยแม่นบ่ทงหกสิบบาทเนาะห้าสิบบาทบ่
แพงเนาะ บ่ได้ห้าสิบบาท
หกสิบเนาะ
อืม อืม
ทงหนึ่งกับสามสิบห้าพันบ่แห้ง
อืม
มันมาเห็ดช่องถ้วยสามถ้วย มันสิได้จักถ้วย
ค่ะ
เครื่องแพงบ่ได้นี่
เป็นอะไร
เอาลูกเอามามาก่อน
เนื้อขาว
มา จะได้ไม่อาบน้ำให้ไว้ ปานเงินลงเบี้ยพันอัตรากินมื้อละห้าสิบพันกีบอุ้ย
เขาก็ไล่เขาหน่อยแท้
สิบเจ็ด
เขาย่างเอาติเขามาเขาขี่รถติ
อืม
เนาะ
บ่อัตรากิน
น้ำมันเลยค่ะ
เบิดเด้อฮะ
น้ำมันเลย
ประมาณ
ต่างหาก
เออเก้าหาพัน น้ำมันต่างหาก
อืมก็เป็นของเขาแล้วจะกินก็คือกินหลายแท้ขาบเดียวก็เช้าก็กินอยู่เฮือน
อืมบ่ คาบหนึ่งเนาะ บ่หักไล่เฮ็ดบ่ได้เด้กระเปียกอะถ้วยหนึ่งห้าสิบพัน
อืม บ่ได้กินน้ำเหรอ
<laughs> น้ำหายไปกิน
น้ำหายไปเอา นั่นละ
พวกลงไก่
น้ำหายไปทงไป
พวกลงไก่อย่างเงี้ยมาแล้วเฮาผัดไก่ให้มากินข้าวอยู่เฮือนนี่เฮากันเฮือน
เออหมอจะขี่รถไปไกลเหรอ
เออหมอไปกินไก่หั่น
ฮะ จักเลย
ผู้เฮือนนี่ผู้พุ่น
อยู่เฮือนชมพู่ ยังบ่ทันไปดอกจักหน่อย
อ้าเครื่องครับ
เออ เออ มียดมมาถามหาร้านเราร้านสาวสุดที่รัก ร้านอ้วน พี่ดอนนั้นน้องแหวนทำไมอ้วนจัง
อุดมสมบูรณ์อยู่
น้องแหวนกินเยอะ น้องแหวนเป็นลูกหลานใครใคร
คักแล้ว ข้างบ้าน
ลูกคนข้างบ้านบอทกะ
ยุงกี่เอือแล้วหั่นน่ะ
เดี๋ยวสดไหมบอกกะบ่มีกะ
<laughs> น้ำเบียร์ก็บอกกินข้าวเลยลูก
แม่มากินน้ำบิ
ไว้อ่ะฉันแม่บอยเบิ่งโทรศัพท์
น้องไทกากินเขาเอาหน้าจามน้ำเฟอ
กินก่อนกินข้าวก่อน
เอาน้ำเฟอจามป้อน
กินข้าวก่อน บ่ เอาข้าวใส่ กินข้าวเช้าก็บ่กินแลงก็บ่กิน อืม
มันกินยังสมกินข้าว
เด้เช้านี่ก็
มันก็อิ่มด่ะ
มันเสร็จเมื่อกี้นี่ก็ตื่นมาก็กินเสร็จนะ
เล็กน้อย อืม ต้องไอ้น้อย
กินหลายก็ห่างเอาเห็นแต่ว่ากินไปกินนมหลายก็ยังเอื้อเอาอยู่เบิดก็มันสิท้องใหญ่คือไปกา
อืม
กินนมตั้งแต่ได้สองกินนมสองสามขวดก็ยัง
กินนมบักลาย
กินได้เออน้ำเบียร์บ่นมขวดเดียวก็ยังบ่เบิด
อะไรกระทงเราไปใส่
แล้วสิไปส่งห้ามให้พาย ไปกินน้ำเย็นมาบัด
อืมเป็นมิ้นท์น่ะอยากน้ำเย็นเลย อยากให้กินอยากน้ำปลา
แน่ มาเฮ้ยเฮ้ย
อยากเบิ่งของโมแล้วบัดนี้
บ่คักบ่ นี่ อืม อืม เบิ่ง นี่ไง
ตัวนี้น้ำข้นอันนั้นน้ำใส สดจนน้ำเกลี้ยงบ่อิ่ม
น้องไทกากินข้าวจ้ำน้ำมานี่
แต่พวกเราสิได้ไปใช่ไหมเราทับของคือดี
อืม กินข้าวจ้ำน้ำเฟอ ทับแล้วพวมเด็กน้อยบ่ไปกวนบัดเขาไปกวนแล้วบ่ได้ทับ อืมโอ้ยผัดวุ้นเส้นก็ได้ บ่มีรสชาติอะไรเลย
ไม่ใช่ อืม
อีหลี
นัว
กินเบิ้งเลย
สักหนึ่งแล้ว
อืม เบิดเลยพี่ จำคำใหญ่ๆโลดน้อยโพด
อืม เอามันกวางเนาะเป็น
อันนี้สิเอาไปนิบน้ำเมื่อไรสินิบโลด เฮ็ดน้ำน้อยๆนิบ โอ้นาเบียนาเบีย
เครื่องไว้เครื่องมัน
นาเบีย
โอเคโอเคโอเค
กินแล้วล่ะพี่น้องกินเฟอบ่อิ่ม บ่อิ่มซ้ำ
ต้องมาเฮ็ดกินมาแรง
สามสิบ สามสิบพันบ่อิ่มเนาะมื้อแรกแม่เพิ่นอยากตอนเที่ยง บ่อิ่มแล้วก็มันบ่ฮ้อน
ซื้อตีนมาไว้เฮ็ด
ของมัน
ต้มตีนเฟอตีเห็นบ่เขาเฮ็ดตอนนั้นตุนน่ะ
ถ้าเราเฮ็ดกินเองนะฮ้อน
ตีนต้มเฟอตีนไก่อิหยังก็แซ่บเด้อเจียวเห็นบ่เขาเฮ็ดน่ะ
อันนี้แบบว่าเพื่อเฮาเอามาเพื่อเฮาอันนี้มันก็เย็นแหละพี่น้องมันบ่ฮ้อนเฟอบ่ฮ้อนอืม
ต้มเฟอตีนไก่อิหยังน่ะ คล้ายๆกัน
ตุนเนาะตุนตีน
เออตัวให้มันเปื่อยต้มมันเปื่อยแล้ว
เฮ็ดกินเองสะใจกว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซื้อเขาเจ้าบ่บ่อิ่มนะพี่น้อง
มื้อหน้าก็เฮ็ด
กินเฟอนะพี่น้องคะมื้อนี้อาหารเที่ยง โอเคละพี่น้องมาให้นี้สิสิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าเบิ่งเด็กๆเครื่องไปเครื่องมันละบัดนี้